สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
วันนี้นะครับผมก็จะพามาแกะชมนะครับลังลุ้นเป็นชุดอุปถัมภ์นะครับหลวงปู่จื่อพันธมุตโตนะผมวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับนี่นะครับผม
แล้วก็จือ อันบดมโพนะ
รูปแบบกล่องแบบนี้นะครับถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับแต่ละรายการนะครับ
จะไป มากๆนะครับราคาเนี่ย
แต่ละรายการถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะพี่ๆเพราะว่าอะไรใช่ไหมครับผมเพราะว่าลุ้นทองคำถึง18เหรียญนะครับพิมพ์ละ9เหรียญนะครับเป็นห่มคลุม 9 เหรียญนะครับห่มเฉียง9เหรียญนะครับรวมกันเป็น 18 เหรียญนะครับแล้วก็
9 เหรียญนะ หนึ่งเหรียญ 9 เหรียญ
รายการพิเศษนะครับเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับเรามาชมกันเลยครับ
รายการพิเศษ เรามาชมกันเลย
ใน 1 ลังลุ้นนี้ผมจะได้รายการอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
เรามาชมกันเลยนะครับพี่ว่าผมจะได้ลังลายเซ็นไหมนะครับโอ้โหรายการเซอร์ไพรส์นะครับอีกมากมายครับแต่ละรายการผมบอกเลยสุดๆเด็ดๆนะครับรุ่นนี้แล้วก็แต่ละรายการคือเขา list ออกมานะครับแต่ละรายการนะครับว่า รายการหนึ่งลังมีรายการอะไรบ้างครับรุ่นนี้ถือว่าชัดเจนนะครับมาดูนะครับแต่ละรายการนะพี่เนาะเราลุ้นลังลายเซ็นกันนะนี่นะครับแต่ละรายการที่ใส่มาด้านหลังแบบนี้นะครับทั้งหมด54รายการนะครับแถม1องค์นะครับเป็นนวะต่อ9รอบนะครับโอ้พี่ดูนะแต่ละรายการนะครับนี่คือชัดเจนนะครับก่อนเปิดจองก็คือรายละเอียดการสร้างจำนวนการสร้างแต่ละรายการ54รายการนะครับถือว่าสุดๆนะครับมาลุ้นลังลายเซ็นกันแล้วผมมาดูนะผมจะเจอรังลายเซ็นไหมพี่เนาะมาชมกันครับลุ้นนะครับช่วยกันใจกับผมนะคือนี่นะครับผมไม่เจอนะผมนี่นะครับแถม1เหรียญนะเป็น นี่นะครับเป็นนวะนะครับรายการแถมนะแล้วก็จะแถมผ้ายันมาให้1ผืนนะครับนี่ไปชมแต่ละรายการนะผมจะทำการแกะยกลังแล้วไปชมกันเลย
เรามาชมกันทั้งหมด 54 รายการเลยนะครับพี่ๆเนาะนี่เป็นตัวแถมยกลังนะครับนี่ คือนวะนะครับฝังพลอยนพเก้าฝังพลอยแดงนะครับนี่สวยงามนะครับเราต่อ9รอบแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญแถมนะครับ สำหรับรุ่นลังลุ้นชุดอุปถัมภ์นี้ก็จะมีแถมนวะ1เหรียญนะครับนี่เลขโค้ด61นะครับ สัมมนาคุณสำหรับท่านที่ยกลังนะครับนี่ โอ้โหสวยงามนะผิวเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูรายการที่1เลยนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับลงยาแดงนะครับที่ผมได้มานะลุ้นพิมพ์นะครับส่วนผมได้ยาแดงห่มคลุมมานะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่สวยงามนะครับ ใบหน้าแววตานะครับมาชมด้านหลังนะครับ นี่นะครับเลขโค้ด199นะครับรายการแรกนะครับโอ้โหเหรียญสวยคมนวลมากเลยนะครับมาดูรายการที่2เลยนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเหมือนกันนะครับลงยาฟ้านะครับพี่ๆ นี่สำหรับรายการที่2ผมก็ได้พิมพ์ห่มเฉียงนะครับลงยาฟ้าแบบนี้นะครับขอบแดงนะ นี่นะครับงดงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผมยันนวลๆเด้งๆเลยครับดูนะครับ โอเคนะครับไปรายการต่อไปเลยนะครับผมรายการที่3นะครับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงลงยาจีวรฝังพลอยนพเก้านะครับ ลุ้นพิมพ์เหมือนกันนะครับผมได้พิมพ์ห่มเฉียงครับ พิมพ์ห่มเฉียงห่มคลุมนะครับสวยงามคนละแบบนะครับอยู่ที่ ชอบนะครับสำหรับรุ่นนี้เก็บได้ทุกชุดเลยนะครับแล้วเป็นรุ่นแรกนะครับรายละเอียดในการสร้างชัดเจนนะครับทรงคุณค่าต่อการเก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นพิธีปลุกเสกนะครับ หรือว่าการจำนวนการสร้างนะครับแต่ละรายการคือสวยงามนะครับน่าเก็บน่าสะสมมากเนื้อเงินลงยาฟีนิกซ์ลงยาจีวรนะครับฝังเพชรนะรายการนี้ เนื้อเงินฟีนิกซ์นะโอ้โหนี่นะครับ ผมคุมนะครับแล้วฝังเพชรแท้นะครับนี่ ไล่สีแบบนี้เลยนะครับสวยมากๆนะครับนี่ มาชมด้านหลังครับโอ้โหนี่เป็นหลังพัดยศนะครับหลังพัดยศจะสร้างน้อยแล้วเป็นเลขโค้ด55นะเหรียญนี้ โอ้สวยมากครับพี่ๆด้วย เนียนใสกิ้งเลยนะครับเนื้อเงินนะ เรามาดูรายการที่5นะครับ เป็นเนื้อนวะลงยาขาวนะครับนี่ นวะลงยาขาวผิวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม งดงามนะครับ นี่นะครับเลข62นะครับนี่นวะนะ โอ้หลังพัดยศนะครับหายากนะถ้าเป็นหลังพัดยศแบบนี้พบเจอน้อยนะครับ มาดูรายการที่6นะครับ เป็นนวะหน้ากากเงินต่อ9รอบนะครับ ผมคุมนะครับเราต่อ9รอบแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามนะครับ นี่ครับด้านหลังนะ ดูผิวนวะนะครับสวยมากนะครับ รายละเอียดบล็อกเด้งนูนมากนะครับ ผู้สร้างคือเขาตั้งใจทำรุ่นนี้จริงๆนะครับ เพื่อให้คนที่จองนะครับ ได้นำไปใช้นะครับแล้วรูปแบบเหรียญสวยงามอ่ะมารายการที่7นะครับเป็นนวะฝังพลอยนพเก้าฝังพลอยแดงสังกติต่อ9รอบนะครับ นี่นะครับรายการนี้ นวะดำๆแบบนี้นะครับแล้วฝังพลอยนพเก้ารอบแบบนี้นะครับพี่ๆชมด้านหลังนะครับนี่ เลขโค้ด92นะผิวนวะสวยมากนะครับ อ่ะมาดูรายการที่8นะผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับเพราะว่าเป็นลงยาแดงขอบขาวแบบนี้นะครับนี่ ผมได้ห่มคลุมนะครับรายการนี้ดูเลยครับพี่ๆสวยมากๆนะไม่ต้องออกจากซีนนะครับอยู่ในซีนก็รายละเอียดชัดเจนนะครับ นี่นะครับผม244นะ สวยมากครับนะวะ ต่อไปมาดูรายการที่9นะครับเขาจะให้ยูยกคู่ไปแบบนี้นะเพราะเขาให้มาอย่างละพิมพ์นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อ 2K ลงยากีวรพิมพ์ห่มคลุมนะเนื้อ 2K แบ็คโรเดียมนั่นเองครับนี่ ห่มคลุมกับห่มเฉียงนะดุดันนะครับเข้มขังนะรายการนี้นี่ ด้านหลังนะครับนี่ สวยงามมากครับพี่ๆดูดิ รายการที่9นะครับรายการที่10นะครับ รายการที่10เป็น 3K นะครับนี่ ให้มาอย่างละพิมพ์แบบนี้เลยนะครับนี่ถ้าเช่าไปต้องยกคู่แบบนี้นะจะได้ครบพิมพ์นะครับพี่ๆเพราะว่าเขาให้มา อย่างละพิมพ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับนี่ สวยงามมากครับผม ต่อไปเป็น 3K นะครับรายการที่11นะเขาจะพิเศษรายการจะฝังพลอยให้นะครับตรงสังกตินะครับนี่นะครับ รายการเมื่อกี้จะไม่ฝังพลอยนะครับรายการนี้ฝังพลอยให้นะนี่ อันนี้สวยๆเลยนะพี่นะแต่ละรายการนะ มาดูรายการที่12นะครับเป็นอัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์นะครับ นี่นะสำหรับใครชอบงานสอดไส้นะครับนี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับนี่สอดไส้แบบนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับองค์หลวงพ่อข้างหลังนะจะสอดไส้นะอัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์นะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับรายการที่13นะครับ ทองทิพย์สอดไส้อัลปาก้านะครับรายการนี้ จะสลับกันกับเมื่อกี้นะครับนี่ โอ้โหงดงามจริงๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับตอนนี้จะสอดไส้อัลปาก้านะครับผม โอเคนะครับไปแบบเรื่อยๆนะครับต่อไปเป็นเนื้อทองแดงสอดไส้อัลปาก้านะครับ นี่นะครับผมทองแดงผิวไฟสอดไส้อัลปาก้านะครับรายการที่14ชอบรายการไหนก็ทักมานะครับมาดูรายการที่15นะครับ นี่นะครับ15นะ เขาจะให้มาเหรียญเดียวนะครับเป็นอัลปาก้าหน้ากากนวะเต็มวงนะครับนี่ ตัวแผ่นนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับนี่ โอ้โห งดงามจริงนะครับ นี่นะครับรายการที่15นะ คุมนิยมนะครับ มาดูรายการที่16นะครับ เป็นอัลปาก้าห่วงทองทิพย์ต่อ9รอบนะครับเป็นห่วงเชื่อมทองทิพย์นะตรงห่วงนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆนั่นนี่ ต่อ9รอบนะครับ นี่นะครับรายการที่16นะ นี่นะครับชัดเจนนะครับสวยงาม มาดูรายการที่17นะครับผม เป็นเนื้อทองทิพย์ ขออภัยครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับหน้ากากทองทิพย์เต็มวงนะครับนี่ทองทิพย์ทั้งแผ่นนะส่วนตัวเนื้อเป็นอัลปาก้านะครับพี่ๆมาชมด้านหลังนะครับนี่ งดงามนะครับแต่ละรายการสวยสุดๆนะครับ สวยทุกรายการนะครับ54รายการผมบอกเลยลงยาทุกรายการนะ ต่อไปทองแดงผิวไฟลงยาขาวนะครับ นี่ ขนาดทองแดงก็ยังลงยาให้นะครับนี่เป็นรายการที่18นะครับผม ทองแดงผิวไฟก็ยังลงยาให้นะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับทองแดงผิวไฟห่วงเชื่อมอัลปาก้านะครับผมนี่ เขาจะคะสีมาให้แบบนี้เลยนะครับสีน้ำเงินกับสีแดงนะ ห่วงเชื่อมอัลปาก้านะครับนี่ คือเขาจะทำการคะมาแบบนี้เลยนะ โอ้โหได้หลังพัดยศด้วยนะครับพี่ๆอัลปาก้าเหรียญนี้ นี่สวยงามนะครับ ทองแดงผิวไฟก็ทำให้แพงได้นะครับลงยาแบบจัดเต็มนะครับต่อไป รายการที่20นะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงลงยากีวรฝังพลอยเขียวสังคตินะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับแต่ละรายการนะพี่ๆดูนะรายการที่1ถึงรายการที่54นะผมบอกเลยเด็ดทุกรายการไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนรายการไหนนะครับนี่ โอ้โหนี่ได้หลังพัดยศด้วยนะครับ สังเกตไหมครับว่าหลังพัดยศจะพบเจอน้อยนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับผมนี่เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติฝังพลอยน้ำเงินนะครับนี่สวยงามนะครับแต่ละรายการนะครับ นี่นะครับโอ้โหได้หลังพยศอีก1เหรียญนะครับนี่รายการที่21นะครับอัลปาก้าลงยาลายธงชาติฝังพลอยน้ำเงินนะครับ มาต่อไปเป็นอัลปาก้า ลงยาเขียวลงยากีวรนะครับนี่ โอ้โหแต่ละรายการสุดๆเลยนะครับสวยทุกรายการ รายการที่22นะครับรายการนี้ เห็นไหมครับผม ถ้าท่านไหนไปลุ้นนี่ได้รายการไหนก็คุ้มนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับนี่ เนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินนะครับนี่ลงยาแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหสวยงามนะครับ รายการที่23นะครับ งดงามทุกรายการนะครับเก็บได้ทุกเหรียญ ต่อไปนะครับ รายการที่24นะครับลงยาฟีนิกซ์ลงยาจีวรฝังพลอยม่วงนะครับนี่ ลงยาฟีนิกซ์นะครับไล่สีแบบนี้นะครับแล้วฝังพลอยม่วงให้ด้วยรายการนี้ สวยงามนะครับไล่สีมา โอเคนะครับผม มาดูรายการที่25นะทองแดงผิวไฟต่อ9รอบนะครับ นี่ขนาดทองแดงแบบ ผิวไฟนะครับนี่เขายังลงยาให้นะครับนี่ดูนะครับ นี่นะครับทองแดงสวยมากนะครับนี่ แล้วลงยาให้แบบนี้นะครับนี่โอ้โหดูนะครับพี่ๆ ต่อไปรายการที่26นะเป็นอัลปาก้าลงยาไร่สีนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับได้รายการไหนก็สวยนะครับนี่ โอ้โหดูดิครับ ไปรายการที่27เลยนะครับพี่ๆเนาะรายการที่10อัลปาก้าลงยาสีเลมอนนะครับนี่ ลงยาสีเลมอนนะไล่สีแบบนี้เลยนะครับ สวยงามอีกแบบนะครับนี่ พรีเมียมทุกเหรียญนะผมบอกเลยนะแต่ละเหรียญแต่ละรายการนี่นะครับ ทำให้แบบสวยสุดๆนะครับมาต่อไปนะครับอัลปาก้าลงยาส้มนะครับ นี่นะครับอัลปาก้าลงยาส้มนะคู่นี้ นี่นะครับ ต่อไปนะครับอัลปาก้าลงยาม่วงรายการที่29นะครับ นี่นะครับผมเป็นอัลปาก้าลงยาม่วงนะสวยงามครับพี่ๆ นี่นะครับโอ้โห งดงามทุกรายการมาต่อไปเป็น รายการที่30นะทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาขาวโอ้โหเลขโค้ด11ด้วยเหรียญนี้ ลงยาขาวนะทองทิพย์ผิวลุ้งแล้วฝังพลอยแดงนะครับ โอ้โหงดงามจริงพี่ดูดิ รายการต่อไปนะโอ้โหรายการที่ผมบอกไว้เลยเนื้อล่างๆแต่สวยมากนะครับรายการที่31นะพี่ดูนะ นี่คือเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ห่วงเชื่อมอัลปาก้านะพี่เนาะแต่ว่าผมบอกไว้เลยว่ารายการนี้สุดเข้มขลังนะครับดูผิวนะครับเนี่ย โอ้โหทองแดงมันปูแล้วมาลงยาแบบนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย เป็นทองแดงมันปูแต่มาทำลงยาแบบนี้สุดเข้มขลังนะนี่ ใช้แทนนวะได้เลยนะครับรายการนี้เข้มผิวเข้มเหมือนกันเลยนะ มาดูรายการที่32นะครับเนื้อทองแดงมันปูลงยาพื้นคละสีนะครับหมายถึงว่าสลับสีนะพิมพ์ รายการนี้แล้วแต่จะได้สีไหนนะเนี่ย มีน้ำเงินกับแดงนะที่ผมได้มานะ นี่นะครับผม สวยเข้มมากเลยนะครับเนื้อทองแดงมันปูนะ มาดูรายการต่อไปนะพี่เนาะ เป็นรายการที่33นับทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับ นี่ทองทิพย์ผิวรุ้งนะต่อ9รอบนะครับผมนี่ งดงามนะครับนี่ โอ้โห ผิวรุ้งๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเลข55นะผมได้เป็นหลังพัดยศนะครับ พัดยศเท่าที่เปิดมาน่าจะ 3-4 เหรียญเองนะเป็นไหมครับ พัดยศจะพบเจอน้อยมากๆเลยนะผมบอกเลยนะ ต่อไปเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากอัลปาก้าเต็มวงนะครับ นี่นะครับผม รายการที่34นะครับนี่ รายการที่35นะครับ เนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้านะครับผม นี่นะครับผมต่อ9รอบให้ด้วยนะครับ นี่โอ้โหได้พัดยศมาอีก1เหรียญนะพี่น้องนี่โอ้โห น้อยมากๆน้อยมากๆนะครับบอกไว้เลยนะครับหลังพัดยศนะครับ เป็นตัวเลียทุกเหรียญแน่นอนนะครับมากระไหลทองนะครับฝังพลอยเขียวนะครับนี่ลงยาแดงนะครับ สุดนิยมนะครับรายการแบบนี้นะ นี่ มาชมด้านหลังครับผมนี่โอ้โหนี่นะครับ มาดูรายการที่37นะครับนี่ ลงยาเขียวนะครับมาเป็นทองทิพย์ลงยาเขียวนะนี่โอ้เลข6นะครับเลขโค้ด เลข6ตัวเดียวนะเหรียญนี้ ต่อไปรายการที่38นะครับทองทิพย์ยาน้ำเงินนะครับนี่ โอ้โหดูนะครับ สวยทุกรายการนะครับส่องไม่เบื่อเลยนะครับนี่ ต่อไปรายการที่39นะครับทองทิพย์ลงยาม่วงนะครับรายการนี้ สวยทุกรายการครับผม ด้านหลังครับผม นี่นะครับ เหรียญคม นูนเด้งนะครับมากเลยนะครับ มาดูรายการที่40นะครับทองทิพย์ลงยาธงชาตินะครับนี่ ลายธงชาติก็ได้รับความนิยมมากเลยนะครับในช่วงนี้นะสำหรับงานที่เป็นลงยาลายธงชาติแบบนี้นะครับนี่ โอ้โห ไม่แพ้ลังชนวนนะครับลังลุ้นก็สวยๆนะครับ ไม่ต่างจากลังชนวนเลยนะครับเด็ดทุกรายการนะ ต่อไปรายการที่41แบ็คโรเดียม 3K นะครับโอ้โหดูดิครับ ดูเลยครับทำได้สวยจริงๆนะครับใบหน้าการแกะบล็อกรายละเอียดนะครับ สุดๆเลยนะครับเป็นพระหลักหลวงปู่จืออยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะไม่ต้องห่วงนะถ้าได้เก็บไปนี่คือ เก็บได้แบบยาวๆเลยนะครับ พระหลักสากลอยู่แล้วนะครับมาต่อไปนะครับเป็นรายการที่42นะแบ็คโรเดียม 2K นี่นะครับ พระหลักอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับความสวยงามนะครับ วัตถุประสงค์ขออภัยครับผมวัตถุประสงค์ก็ชัดเจนนะครับผม ทีมสร้างคุณภาพนะครับ มาต่อไปรายการที่43นะครับกระไหลทองโบราณนะครับต่อ9รอบนะ นี่คือกระไหลทองโบราณแล้วต่อ9รอบนะพี่ๆเนาะ นี่43นะครับนี่ รายการที่14 44งงมากเลยนะครับนี่ครับเป็นเนื้อทองโบราณนะครับลงยาจีวรต่อ9รอบนะครับพี่เนาะนี่ดูดิ สำหรับรายการนี้นะครับนี่ ผมได้มา2เหรียญนะครับนี่ เบอร์2ชุดแบบนี้เลยนะครับผมงงมากเลยนะเขาให้มา2ชุดนะ รายการที่44นะไม่รู้ว่าใส่ผิดหรือเปล่านะนี่เห็นไหมครับ44ทั้ง2รายการเลยนะ ผมก็งงอยู่นะครับไม่รู้ว่าท่านอื่นเจอหรือเปล่านะครับ มาดู45นะครับ นี่นะครับกระไหลทองนะครับยาแดงนะครับ นี่ครับเนื้อกระไหลทองโบราณยาแดงนั้น นี่สวยๆนะครับดุดเนื้อทองคำนะครับ โอเคครับมาดูรายการ ที่46นะครับนี่46เป็นแบบนี้นะครับลงยาเขียวแต่ตัวนี้เป็นเขียวเข้มนะเขียวคนละแบบนะผมงงอยู่นะครับ นี่นะครับได้แบบนี้นะ โอ้นี่เป็นหลังพระยศด้วยนะครับกระไหลทองโบราณนะนี่ นี่นะครับ มาดูรายการที่47นะครับกระไหลทองโบราณลงยาน้ำเงินลงยากีวรนะครับ นี่นะครับผม นี่ รายการสวยทุกรายการนะครับนี่รายการที่47นะ มาดูรายการที่48นะครับเป็นเนื้อ 2K ลงยาพื้นไล่สีนะครับฝังพลอยแดงด้วยนะครับนี่ลงยาพื้นไล่สีโอ้โห เด็ดอีกหนึ่งรายการนะแล้วฝังพลอยแดงให้แบบนี้นะพี่ๆดูดิ ไล่สีมาแบบนี้เลย สวยมากครับผม ต่อไปนะครับรายการที่49นะครับกระไหลทองโบราณนะครับลงยากีวรลงยาขาวแบบนี้ครับพี่ๆนี่ โอ้โหดูนะครับผมนี่ เด็ดทุกรายการอย่างที่ผมบอกนะครับผมนี่คือ49นะครับรายการนะโอ้โห ยังเด็ดอยู่นะครับ มารายการที่50นะครับเนื้อบู โรเนียมนะครับตัดทองนะมาดูเนื้อบูนะ นี่นะครับผม สุดเข้มขลังอีกแบบหนึ่งนะครับเขาทำ เนื้อบูแบบนี้เลยนะครับนี่บูโรเดียมนะครับเขาเรียกว่าบูเรเดียมนะ อันนี้ โอ้โห สวยนะครับมาดูรายการที่51นะ51จะให้มา1เหรียญแบบนี้เลยนะครับนี่ ฝังพลอยนพเก้าแบบนี้นะครับแล้วก็ฝัง พลอยตรงสังกติให้นะครับ กระไหลทองโบราณลงยาแดงนะครับ สวยงามโอ้โหเลข99ด้วยนะครับรายการนี้ โอเคนะครับผม มาดูต่อไปนะครับผมรายการที่52นะเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาพื้นฟ้านะครับ กระไหลเงินนะครับโอ้โหนึกว่าเนื้อเงินนะครับนี่ ไม่ห่างเลยนะครับจากเนื้อเงินนะนี่ โอ้โห โอเคครับผม ต่อไปเป็นกระไหลเงินยาแดงนะครับ นี่เนื้อกระไหลเงินลงยาแดงนะครับโอ้โห อย่างกับเนื้อเงินนะครับกระไหลเงินเขาเนี่ย53นะครับโอ้โห ตั้งแต่รายการที่1ถึง53ยังเด็ดทุกรายการมาดูรายการสุดท้ายนะครับเด็ดไม่เด็ดนะครับมาชมกันนะผม นี่นะเป็นทองแดงเถื่อนนะครับนี่โอ้โหสุดเข้มขลังสวยงามนะครับรายการสุดท้ายต่อ9รอบฝังพลอยให้ด้วย โอ้โหพี่ๆดูดิครับเด็ดขนาดไหนนะครับนี่ทองแดงเถื่อน โอ้โหผมบอกไว้เลยนะรายการที่1ถึงรายการ54นะไม่ว่าพี่ๆจะลุ้นไปได้รายการไหนบอกไว้เลยสวยทุกรายการนะครับมูลค่าหน้าพระต่อเหรียญมีราคาอยู่แล้วนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่ร่วมติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ติดตามช่องน้องฝากติดตามช่องในสนใจรายการไหน add ไลน์มาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้ารวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ